สวัสดีค่ะ ตอนนี้เตยอยู่ที่งาน YEntertainAwards 2024 Presented by JisuLife นะคะ ที่จัดขึ้นที่ True Icon Hall ชั้น 7 ไอคอนสยามแห่งนี้ค่ะ วันนี้นะคะเตยจะพาคุณผู้ชมไปดูบรรยากาศตลอดทั้งงานเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นสีสันของ White Carpet นะคะ โชว์สุดพิเศษที่มาพร้อมกับคอนเซปต์สุดปัง รวมไปถึงสิ่งดีๆ จากผู้สนับสนุนใจดีของเราด้วยนะคะ ถ้าหากว่าพร้อมแล้วไปชมพร้อม ๆ กันเลยค่ะ
สร้างความสุขล้นหัวใจให้กับคนในวงการวายที่มาร่วมงาน รวมถึงแฟนคลับได้อย่างท่วมท้นเลยล่ะค่ะสำหรับงาน YEntertainAwards 2024 Presented by JisuLife ที่อบอุ่นไปด้วยเหล่าคนบันเทิงในแวดวงวายที่ตบเท้ามาร่วมงานหลายร้อยชีวิต ท่ามกลางกองทัพแฟนคลับนานาชาติ ซึ่งมาจับจองพื้นที่ล่วงหน้าหลายชั่วโมง เพื่อรอสบตาศิลปินคนโปรด หน้า True Icon Hall ชั้น 7 ไอคอนสยาม ที่เหล่าซุปตาและอินฟลูเอนเซอร์จัดเต็มในชุดธีมโฮโลแกรม เดินสับแบบไม่มีใครยอมใครบน White Carpet ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นหลิงออม หรือคู่ยูริในตำนานออมตีนา ขณะที่หนิงธัญญาก็เสิร์ฟโมเมนต์สุดฟินแบบรัวๆ ฟากหนุ่มๆก็หล่อแซ่บกินกันไม่ลงค่ะ ไม่ว่าจะเป็นภูพาเวล แม็กนัท เจดไบเบิล พร้อมกวนเพื่อนนักแสดงจากซีรีส์ 4 Minutes รวมถึงก๊วนอินฟลูตัวท็อปอย่างเอแคลร์จือปาก เตอาร์ตพาวเวอร์พัฟเกและอีกเพียบค่ะ ขณะที่ภายในฮอลล์นอกจากการประกาศรางวัลแล้ว ยังอัดแน่นไปด้วยโชว์ดีทีเด็ด ทั้ง Multiverse of Y กับการรวมตัวของศิลปินนักแสดง Y 18 ชีวิตแบบไม่แบ่งค่าย ที่ปิดโชว์สุดประทับใจด้วยการประสานเสียงร้องเพลงจากหนังรักในตำนาน อย่างเพลงกันและกัน ประกอบภาพยนตร์เรื่องรักแห่งสยามค่ะ ต่อด้วยโชว์สุดอลังการ Queen of Kings ส่งตรงจาก Tiffany Show พัทยา Entertainment Show ที่โด่งดังไปทั่วโลกค่ะ และสองนักร้องเสียงคุณภาพซินซิงคูล่าและต้นธนสิทธิ์ ก็มาพร้อมโชว์สุดละมุนและทรงพลัง ผ่านบทเพลงเนื้อหากินใจอย่างฟัง และคำตอบอยู่ที่หัวใจ ในโชว์สุดพิเศษ Y Power ฟากสีสันผู้ประกาศรางวัลก็ไม่น้อยหน้าค่ะ เจ้าแม่รันเวย์แพนเค้กเขมนิจสมวงซุปเปอร์โมเดลกับลีลาสับเท้าโชว์สเต็ปเลิศๆพร้อม full turn บนเวทีก่อนประกาศรางวัลทำเอานักแสดงเจ้าบทบาทชายชาตโยดมอดไม่อยู่ ขอสวมวิญญาณพ่อเกรซเดินฟาดฟาดบนเวทีเช่นกัน ก่อนจะส่งท้ายความตื่นตาตื่นใจด้วยการผสมผสานระหว่าง T-Pop 3วง 3 สไตล์ ทั้งน่ารักเซ็กซี่และแข็งแรงกับ T-Pop Show ของวิสเซอร์วิสและเพอร์เซสค่ะ ที่นอกจากสนุกแล้วยังแสดงศักยภาพ T-Pop ที่ไม่แพ้ชาติใดในโลก นอกจากโมเมนต์สุดฟินแล้วนะคะ งานนี้ยังจัดกิจกรรมสนุกๆแจกของที่ระลึกอีกมากมายค่ะ เช่นเดียวกับอาหารแมวเนโกะที่จะเปลี่ยนพ่อแมวมือใหม่ให้เป็นพ่อแมวมือโปร ก็มีกิจกรรมให้บรรดาทาสแมวได้มาร่วมสนุกเพื่อรับ gift set สุดพิเศษกลับไปฝากลูกๆที่บ้าน ให้ได้อิ่มอร่อยและได้ประโยชน์ต่อสุขภาพด้วยละค่ะ
เต็มอิ่มมาก ๆ จริง ๆ เลยนะคะ วันนี้ต้องขอแสดงความยินดีกับทุก ๆ ท่านที่ได้รางวัล และขอขอบคุณนะคะ ศิลปินทุกค่ายทุกสังกัดเลยค่ะ ที่มาร่วมงานแล้วก็มาร่วมสร้างสีสันความสุขความสนุกกับเราในวันนี้ และที่ขาดไม่ได้เลย ต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีทุก ๆ ท่านด้วยที่ทำให้เกิดงานในวันนี้นะคะ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่กับ YEntertain Award ในครั้งต่อไป สวัสดีค่ะ